ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นจากเรื่องจริง นี่คือเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกคู่รักโรคจิตจับมาขัง และบังคับให้เป็นทาสรับใช้นานถึง เจ็ด ปี Girl in the Box ก่อนจะเริ่ม วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีซีรีส์ ภาพยนตร์ การ์ตูน ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง สามารถดูได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต หรือว่าบนทีวีก็รับชมได้ ประวัติการดูไม่มีหาย ไม่ต้องใช้โปรไฟล์ร่วมกับใคร มาคนเดียวก็ได้ราคาถูก มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครก็ง่าย ต่ออายุ หรือยกเลิกได้ตลอดไม่ผูกมัด สนใจแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนหนึ่ง คาเมลอนกับเจเนสได้ขับรถมาที่ป่าแห่งหนึ่งเพื่อนำศพมาซ่อน เจเนสดูจะกลัวและรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปเอามากๆ แต่สามีของเธอก็พยายามบอกว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแค่อุบัติเหตุ หลังฝังศพเสร็จ ทั้งสองก็รีบออกไปจากที่นั่น ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น สิบเก้า ตุลา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งปีต่อมานับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หญิงสาวที่ชื่อว่าคอลีนกำลังโบกรถเพื่อจะไปแคลิฟอร์เนีย มีคู่รักคู่หนึ่งขับรถผ่านมา พวกเขาคือคาเมรอนและเจเนส คอลีนขึ้นรถของทั้งสองคนไป ระหว่างทางคู่รักก็ถามว่าเธอจะไปทำอะไรที่แคลิฟอร์เนีย คอลีนบอกว่าเธอต้องการจะไปเซอร์ไพรส์เพื่อน เธออยากเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เลยออกเดินทางมาคนเดียว คำพูดนั้นทำให้คู่รักเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมาในหัว พวกเขาแวะจอดพักที่ปั๊มน้ำมัน คอลีนขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ตอนนั้นเอง คาเมรอนก็เอากล่องกล่องหนึ่งออกมาจากท้ายรถ เขานำมันมาวางไว้ที่เบาะหลังตรงที่คอลีนนั่ง หลังคอลีนกลับมา พวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อ คอลีนสังเกตเห็นกล่องแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร ระหว่างทาง คาเมรอนก็บอกว่าคอลีนควรจะไปเที่ยวที่ถ้ำน้ำแข็งก่อนที่จะไปหาเพื่อนนะ คอลีนดูจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดนี้ แต่ความเกรงใจก็ทำให้เธอตอบตกลงไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ คาเมรอนขับรถออกนอกเส้นทางมาที่ป่าแห่งหนึ่ง เจเนสดูมีท่าทีที่แปลกไป คอลีนเองก็สังเกตได้ว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติ แต่ไม่ทันจะได้พูดอะไร คาเมรอนก็จับตัวคอลีนเอาไว้โดยใช้มีดขู่เธอ เขาปิดตาและมัดมือกับเท้าของเธอไว้ ไม่ใช่แค่นั้น คาเมรอนยังจับหัวของคอลีนล็อกไว้ในกล่องที่เขาหยิบมา ทั้งสองพาตัวเธอกลับมาที่บ้านของพวกเขา คาเมรอนถอดเสื้อผ้าของคอลีนออก เขาจับเธอมัด และใช้แส้ฟาดเธออย่างไม่ยั้ง เจเนสทำได้แค่ดูการกระทำของสามีเธออย่างหวาดกลัว ดูเหมือนว่าความรุนแรงจะทำให้คาเมรอนรู้สึกตื่นเต้น หลังทรมานคอลีนอย่างหนำใจเสร็จ เขาก็จับคอลีนมัดเอาไว้กับโต๊ะ คาเมรอนยังคงใช้กล่องครอบหัวของคอลีนเอาไว้ เช้าวันต่อมาเจเนสถามกับสามีของเธอว่าเขาจะทำยังไงกับคอลีน คาเมรอนตอบอย่างน่ากลัวว่าเดี๋ยวเขาก็จะกำจัดเธอทิ้งไปตอนที่เขาเบื่อเอง คาเมรอนออกไปทำงานเสียงร้องไห้อ้อนวอนของคอลีนทำให้เจเนสไม่อาจทนได้เธอลงไปหาคอลีนที่ด้านล่างคอลีนขอร้องให้เจเนสปล่อยตัวเธอไปเธอสัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดแม้แต่ตำรวจแต่เจเนสก็ยังคงนิ่งเฉยต่อคำพูดนั้นในเย็นวันนั้นหลังคาเมรอนกลับมาถึงบ้านเขาก็ลงไปที่ด้านล่างและเริ่มทรมานคอลีนในทันที เสียงกรีดร้องของเธอมันดังมากแม้เจเนสจะใส่หูฟังและเปิดเพลงดังที่สุดก็ยังได้ยิน หลังคาเมรอนทรมานคอลีนจนพอใจแล้วเขาก็มานอนอ่านหนังสือเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจเนสรู้สึกเป็นกังวลขึ้นมาการขังคอลีนเอาไว้มันไม่ใช่เรื่องที่ดี นี่เหมือนกับว่าพวกเขากำลังเล่นกับระเบิดเวลาแต่คาเมรอนกลับเอาแต่พูดถึงคำสาบานในงานแต่งของพวกเขา คาเมรอนบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคอลีนเขาแค่ต้องการจะใช้เธอเป็นทาสเพื่อสนองความต้องการก็แค่นั้น ในคืนนั้นคาเมรอนได้ลงไปหาคอลีนเขาขังเธอเอาไว้ในกล่องที่เหมือนกับโลงศพ คาเมรอนต่อออกซิเจนเข้าไปที่ด้านในเพื่อให้คอลีนยังหายใจได้การที่ต้องติดอยู่ในกล่องทำให้คอลีนเริ่มเห็นภาพหลอนเธอนึกไปถึงวันที่เธอเริ่มออกเดินทางพ่อแนะนำให้เธอขึ้นรถบัสไปแต่คอลีนกลับปฏิเสธไอเดียนั้นตอนนี้ พ่อกับแม่ได้รู้เรื่องการหายตัวไปของคอลีนแล้วเจ้าของที่โทรมาบอกพวกเขาว่าเธอไม่ได้จ่ายค่าเช่าแถมยังติดต่อไม่ได้ทั้งสองรีบนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับตำรวจในทันที สองร้อยสามสิบเอ็ด วันต่อมา คอลีนยังคงถูกขังในห้องใต้ดินมาตลอดหกเดือน วันหนึ่งเจเนสได้มาเยี่ยมสามีของเธอที่ทำงานเธอมาบอกข่าวดีกับเขาว่าเธอกำลังตั้งท้องเจเนสบอกว่าเขาควรจะปล่อยคอลีนไปมันคงไม่ดีกับเด็กแน่ถ้าจะยังเก็บเธอเอาไว้แบบนี้แต่คาเมรอนกลับไม่เห็นด้วยกับความคิดนั้นเขาบอกว่ามันอันตรายเกินไปคาเมรอนเริ่มคิดแผนการที่จะสร้างความกลัวเพื่อไม่ให้คอลีนคิดที่จะหนี เขานำหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับการค้าทาสมาให้คอลีนดู คาเมรอนบอกว่ามันมีบริษัทเกี่ยวกับการค้าทาสอยู่และถ้าเธอคิดจะหนี มันจะกลายเป็นครอบครัวของเธอเองที่จะได้รับอันตรายเขาบังคับให้คอลีนยอมเซ็นสัญญาที่จะยอมตกเป็นทาสซึ่งคอลีนที่กลัวว่าครอบครัวของตัวเองจะตกอยู่ในอันตรายก็ยอมเซ็นมันแต่โดยดี เจเนสได้แต่มองเหตุการณ์นั้นอย่างสิ้นหวังเธอไม่ได้พูดอะไรตอนที่คาเมรอนโกหกว่าเจเนสเองก็เคยเป็นทาสในวันต่อมาคาเมรอนได้นำปลอกคอมาสวมให้กับคอลีนเขาตั้งชื่อใหม่ให้เธอว่าเค และเพื่อเป็นการตอบแทนในการดูแลเธอจะต้องคอยทำตามคำสั่งเขาและเจเนสที่เป็นเจ้านายอย่างไม่มีข้อแม้และเมื่อไรก็ตามที่เขาเรียกเธอคอลีนจะต้องรีบมาหาเขาเธอจะต้องถอดเสื้อผ้าและยกมือขึ้นในทันที คอลีนที่อยู่ในสภาพหวาดกลัวทำได้แค่ตอบตกลง ต่อมาระหว่างที่คอลีนกำลังทำความสะอาดบ้านให้คู่รักเธอก็บังเอิญไปเจอเข้ากับไบเบิลที่ตกอยู่คอลีนกำลังจะอ่านมันแต่เจเนสกลับเข้ามาแย่งมันจากเธอไป เจเนสย้ำเตือนถึงความต่ำต้อยและไร้ค่าของเธอ หลายเดือนต่อมาเจ้าของที่ดินได้มาบอกให้คาเมรอนไปดูรั้วของบ้านให้หน่อย นั่นทำให้คาเมรอนรู้สึกกลัว เขาบอกกับเจเนสว่าพวกเขาต้องย้ายไปจากที่นี่ เจเนสได้ให้กำเนิดลูกสาวในเวลาต่อมา พวกเขาตั้งชื่อให้เธอว่าแอมเบอร์ คอลีนถูกเรียกให้มาช่วยทำคลอด การได้เห็นเด็กคนนี้ทำให้คอลีนรู้สึกดีขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ถึงแม้จะเป็นเวลาแค่ครู่เดียว หนึ่งปีต่อมา หกร้อยแปดสิบสาม วันหลังคอลีนถูกจับตัวไป ครอบครัวของคาเมรอนย้ายมาอยู่ที่นอกเมืองที่ห่างไกลผู้คน ในเย็นวันนั้น เจเนสโกรธมากที่คอลีนไม่ได้เตรียมช้อนส้อมไว้ให้เธอ เธอด่าคอลีนไปอย่างรุนแรง เหตุการณ์นั้นทำให้คอลีนถูกคาเมรอนลงโทษอย่างรุนแรง แต่หลังจากนั้นไม่นาน เจเนสก็พบว่าส้อมมันแค่บังเอิญตกไปที่พื้น นั่นทำให้เธอรู้สึกผิดขึ้นมา เช้าวันรุ่งขึ้น คาเมรอนเล่าเรื่องที่ทาสคนหนึ่งถูกฆ่าเพราะพยายามหลบหนี เขาย้ำเตือนว่าคอลีนนั้นโชคดีมากที่ได้เขาเป็นเจ้านาย ดูเหมือนว่าคาเมรอนกำลังเตรียมตัวที่จะพาคอลีนไปด้านนอก หลายวันต่อมา คาเมรอนได้ถอดปลอกคอของคอลีนออก เขาจับเธอแต่งตัวเหมือนคนปกติ และพาเธอนั่งรถไปที่ไหนสักแห่ง นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่คอลีนได้ออกมาที่โลกภายนอก คอลีนถามว่าเธอจะได้กลับบ้านในสักวันหนึ่งใช่ไหม แต่คาเมรอนกลับตอบว่าคงจะไม่ ในตอนที่ทั้งสองคนกำลังเก็บฟืน คาเมรอนก็เผลอทำตัวเองบาดเจ็บเข้าที่เท้า คอลีนได้โอกาสที่จะหนี แต่ความกลัวที่คาเมรอนปลูกฝังเอาไว้ ก็ทำให้คอลีนไม่กล้าที่จะทำ เธอช่วยพาคาเมรอนกลับมาที่บ้าน ระหว่างที่คอลีนกำลังทำแผลให้คาเมรอน เจเนสก็เกิดรู้สึกหึงขึ้นมาและขอทำเอง ในคืนนั้น เจเนสพยายามจะขอร่วมรักกับคาเมรอน เขาปฏิเสธเธอ นั่นทำให้เจเนสโกรธมาก เธอรู้สึกว่าเขาเริ่มจะรักคอลีนที่เป็นทาสไปมากกว่าเธอแล้ว เจเนสสั่งให้เขาเอาคอลีนกลับไปขังไว้ในกล่อง และไม่ต้องไปแตะมันอีก สามปีผ่านไป หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า วันหลังจากคอลีนถูกจับตัวมา เธอยังคงเป็นทาสของสองคู่รัก วันหนึ่ง คอลีนได้มีโอกาสเห็นแอมเบอร์ที่โตขึ้นแล้ว มันทำให้เธอเริ่มสงสัย ว่าวันเวลามันผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว วันหนึ่ง คาเมรอนตัดสินใจพาเจเนสและลูกไปเที่ยวที่ทะเลสาบ พวกเขาขังคอลีนไว้ในกล่องตอนที่พวกเขาไม่อยู่ โชคร้ายที่ระบบออกซิเจนเกิดขัดข้องขึ้นมา มันทำให้เธอเริ่มเห็นภาพหลอน คอลีนใช้เท้าเตะกล่องจนพังและออกมาได้ หลังกลับมาจากทะเลสาบ คาเมรอนก็ถึงกับช็อกไปเลย เมื่อรู้ว่าคอลีนหายไปแล้ว เขาเริ่มค้นหาตามที่ต่างๆของบ้าน กลายเป็นว่าคอลีนไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ โดยที่กอดไบเบิลไว้ คอลีนบอกเกี่ยวกับเรื่องระบบอากาศที่เสีย คอลีนเลยไม่ถูกลงโทษที่หนีออกมา ห้าปีต่อมา สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า วันหลังการถูกจับตัว คอลีนก็มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคาเมรอน วันหนึ่ง เจเนสกับคอลีนได้ไปที่โบสถ์ด้วยกัน ความผิดบาปในใจทำให้เจเนสถึงกับร้องไห้ออกมา คอลีนได้แต่กุมมือของเจเนสเอาไว้ หลายเดือนผ่านไป ตอนนี้เจเนสเริ่มเป็นกังวลถึงพฤติกรรมของสามีของเธอ มันคงไม่ดีกับลูกสาวของพวกเขาที่กำลังจะโตมา หนึ่งปีผ่านไป คาเมลอนนำข่าวดีมาบอกกับคอลีน เขาจะให้เธอไปพบกับครอบครัว แต่ก่อนหน้านั้น เธอจะต้องพิสูจน์ความภักดีที่มีต่อเขาสักก่อน คาเมลอนยื่นปืนลูกซองให้เธอ เขาบอกว่าให้คอลีนนำมันใส่ปากและเหนี่ยวไกลซะ ถึงจะกลัวแค่ไหน แต่สุดท้ายคอลีนก็ยอมทำ ปืนนั้นมันไม่มีกระสุน คาเมลอนก็แค่ต้องการจะพิสูจน์ว่าคอลีนจะยอมทำตามคำสั่งทุกอย่าง เช้าวันต่อมา คาเมลอนได้พาคอลีนกลับไปพบกับครอบครัว เขาคอยย้ำเตือนว่าบริษัทค้าทาสคอยจับตาเธออยู่ ดังนั้น เธอจึงต้องเก็บเรื่องทั้งหมดเป็นความลับ ถ้าอยากให้ครอบครัวของเธอปลอดภัย คอลีนกลับมาหาครอบครัวของเธอ เธอโกหก โดยบอกว่าคาเมลอนเป็นแฟนของเธอ พวกเขาอยู่ด้วยกันมาหกปีแล้ว ครอบครัวถึงกับโล่งใจกับการกลับมาของลูกสาว แต่พี่ของคอลีนกลับรู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกๆ เธอตัดสินใจถามน้องสาวว่าทำไมถึงไม่ยอมติดต่อมา คอลีนที่กลัวว่าครอบครัวจะได้รับอันตราย ยังคงไม่กล้าพูดความจริง พี่สาวยังคงถามอีกครั้งในตอนเช้า คอลีนกำลังจะบอกความจริงทั้งหมด แต่คาเมลอนกลับเข้ามาขวางซะก่อน เขาบอกกับพ่อแม่ของคอลีนว่าพวกเขาสองคนจะแต่งงานกัน ก่อนที่ทั้งสองคนจะออกไป พี่สาวก็ถามว่าบ้านของพวกเขาอยู่ที่ไหน คาเมลอนตอบไปว่าแคลิฟอร์เนีย แต่คอลีนก็พูดออกมาว่าโอเรกอน นั่นยืนยันสิ่งที่พี่สาวคิด มีบางอย่างที่ไม่ปกติเกิดขึ้นจริงๆ ต่อมาหลังคาเมลอนกับคอลีนกลับมาถึงบ้าน คาเมลอนก็บอกว่าเขาคิดที่จะแต่งงานกับเธอจริงๆ เขาพูดไปโดยที่ไม่รู้เลย ว่าเจเนสกำลังแอบฟังพวกเขาทั้งสองคนอยู่ เช้าวันต่อมา คอลีนเห็นว่าเจเนสกำลังเก็บข้าวของ เธอถามออกไปว่าเจเนสกำลังจะไปไหน ตอนแรกเจเนสก็บอกว่าเธอแค่จะไปหาพ่อแม่ แต่สุดท้ายเธอก็บอกว่าเธอต้องการที่จะหย่ากับคาเมลอน เจเนสกำลังจะจากไป คาเมลอนสั่งให้เธอกลับเข้าบ้าน แต่ตอนนี้เจเนสไม่ได้สนใจอะไรอีกต่อไปแล้ว เธอขับรถจากไป คอลีนพยายามจะปลอบคาเมลอน แต่นั่นกลับทำให้เขาโมโห เขาสั่งให้เธอถอดเสื้อผ้าและยกมือขึ้นซะ คาเมลอนขังเธอเอาไว้ในคืนนั้น เขาบอกว่าจะมีคนมาอยู่กับเธอเพิ่มในอีกไม่นาน คาเมลอนขับรถออกไปที่ไหนสักแห่ง อีกด้านหนึ่ง เจเนสได้มาที่โบสถ์ เธอภาวนาโดยขอให้พระเจ้ายกโทษให้กับสิ่งที่เธอได้ทำลงไป เธอรู้ตัวแล้วว่าเธอควรจะช่วยคอลีนออกมา ก่อนที่มันจะสายเกินไป เธอรีบกลับไปช่วยคอลีนในทันที เจเนสบอกให้เธอหนีไปซะ คอลีนบอกกับเจเนสว่าคาเมลอนน่าจะยกโทษให้กับเธอที่หนีไป นั่นทำให้เจเนสยอมบอกความจริงที่น่ากลัวออกมา พวกเขาสองคนเคยจับหญิงสาวคนหนึ่งมาขังไว้ ตอนแรกคาเมลอนก็ทำเหมือนกับว่ามันเป็นเกม แต่เสียงกรีดร้องของหญิงสาวคนนั้น ก็ทำให้คาเมลอนเกิดคลั่งขึ้นมาและลงมือฆ่าเธอ พวกเขาฝังเธอไว้ด้วยกัน นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนต้นเรื่อง คาเมลอนกลับมาที่บ้าน เขาถึงกับช็อกไปเลย เมื่อรู้ว่าคอลีนหายตัวไป เจเนสมาส่งคอลีนที่ป้ายรถบัส เธอบอกให้คอลีนกลับบ้านไป แต่เมื่อรถบัสมาถึง คอลีนกลับลังเลที่จะไป เธอยังคงกลัวบริษัทคาท่าที่คาเมรอนกล่าวถึง เจเนสบอกกับเธอ ว่าเรื่องทั้งหมดนั้นมันก็แค่เรื่องโกหก บริษัทอะไรนั่นมันไม่เคยมีอยู่จริง คอลินเข้าใจถึงความจริงทั้งหมด เธอขึ้นรถบัสไป คอลินได้รับอิสระ และกลับมาอยู่กับครอบครัวอีกครั้งหลังผ่านไปนานถึง เจ็ด ปี เรื่องเผยให้เห็นคาเมรอนที่กำลังร้องไห้เพราะต้องเสียทั้งคอลินและเจเนสไป ในช่วงแรกที่คอลินออกมาได้ เธอไม่ยอมแม้แต่จะปริปากบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นยังไง แต่หลังจากที่ถูกส่งตัวไปบำบัดทางจิต คอลินก็เริ่มรวบรวมสติกลับมา เธอบอกความจริงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและศาล คาเมรอนถูกตำรวจเข้าควบคุมตัว และถูกตัดสินให้จำคุก หนึ่งร้อยสี่ ปี ส่วนเจเนส เธอถูกคุ้มกันในฐานะพยาน หลังยอมรับสารภาพและให้ความร่วมมือต่อการสืบสวน และเมื่อจบเรื่องราวการฟ้องร้อง เจเนสก็เปลี่ยนนามสกุล และย้ายกลับไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ